โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่เอกแล้วเช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้ตามที่น้องๆเรียกร้องมาเลยนะครับสำหรับวัยรุ่น TikTok นะครับผมเมื่อตอนไหนวะเมื่อช่วงเที่ยงหรือตอนบ่ายนี่แหละพี่ก็ลงคลิปอัปเดตในส่วน TikTok ไปละนะครับสำหรับเฉลยนะครับเฉลยรับของฟรีถูกทุกข้อ 100% นะครับใครที่ตามมาจาก TikTok อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสอนสำหรับวัยรุ่น YouTube นะครับผมใครที่อยู่ใน YouTube พี่ก็จะมาสอนอัปเดตให้นะครับส่วนใน TikTok ก็ตอนนี้คนดูน่าจะ 200,000 คนดูแล้วนะครับต้องขอบคุณคนดูกันด้วยนะครับพี่ก็มาเฉลยให้เนาะเป็นกิจกรรมเฉลยคำตอบนั่นเองนะครับมาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าสำหรับกิจกรรมนี้อยู่ตรงไหนนะครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมแต่ก่อนจะไปเฉลยกันเนี่ย กดไลค์ให้พี่กันก่อนนะครับแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับเพื่อนจะได้ตอบถูกไปลุ้นของรางวัลกันนั่นเอง นะครับกิจกรรมจะอยู่ตรงที่ปฏิทินกดเข้ามาที่ปฏิทินก่อนแล้วก็ประกาศนะครับประกาศแล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาตรงที่กิจกรรมแฟนพันธ์แท้ตรงนี้ นะครับผมกิจกรรมแฟนพันธ์แท้เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่14มาละแต่พี่เนี่ย ยังไม่มีเวลาที่จะมารีวิวนะครับเพิ่งจะมีเวลาวันนี้วันสุดท้ายด้วยนะครับกิจกรรมหมดวันนี้เลยประกาศผลวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับใครที่ได้ของฟรีดูคลิปนี้ให้จบนะครับย้ำว่าดูคลิปนี้ให้จบนะก็คือตอบคำถามสุดง่ายนะครับวัดระดับแฟนพันธ์แท้ของ Free Fire นะครับผู้โชคดี50คนแรกที่ตอบถูกย้ำว่าที่ตอบถูกนะครับรับรางวัลเสื้อยืดหมวกและผ้าปิดปากครบรอบ5ปีฟรีๆกันไปเลยโอ้โหดีแบบนี้เลยสวยจัดๆดูแมสดิโอ้โหสีโคตรสวยเลยนะครับมานะครับกดเข้าไปดูกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับมันเป็นยังไงนะครับกดเข้าไปเสร็จมันก็จะบอกว่าอีเวนต์นะครับผม5ปีแฟนพันธ์แท้ Free Fire นะครับเป็นกิจกรรมแฟนพันธ์แท้ Free Fire นะครับตอบคำถามสุดง่ายระดับแฟนพันธ์แท้ Free Fire ผู้โชคดี50คนแรกตอบถูกทั้งหมดรับของรางวัลเสื้อยืดหมวกและผ้าปิดปาก5ปีฟรีกันไปเลยนะครับผมประกาศผลพรุ่งนี้ด้วยนะครับกิจกรรมหมดวันนี้เลยนะครับทีนี้อันนี้ก็จะเป็นรูปของรางวัลนะครับมีแมสมีหมวกมีเสื้อนะครับนี่นะครับทีนี้ทำไงต่อให้เราใส่ชื่อนามสกุลนะครับอันเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างละกันเนาะยกตัวอย่างก่อนเอาเป็นชื่ออะไรดี ใส่ UID มั่วไปก่อนละกันอันนี้ก็จะเป็น UID ตัวเองนะใส่ให้ถูกนะครับผมเอา UID ตัวเองใส่เลยแล้วก็ลิงก์ตัวนี้เดี๋ยวพี่ไปหาลิงก์มาแป๊บหนึ่งลิงก์ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นลิงก์ Facebook ของเราเลยนะครับลิงก์โปรไฟล์ Facebook เนี่ยคือ Facebook ของเรานะครับใครที่เล่นในคอมก็คือกดที่รูปโปรไฟล์ก็มันจะเป็นลิงก์ข้างบนนะครับส่วนใครเล่นในมือถือเนี่ยมันจะมีแบบคัดลอกลิงก์โปรไฟล์ตัวเองอยู่สามารถไปดูใน YouTube ได้เลยมีสอนนะครับผมเนาะโอเคถ้าใส่ชื่อนามสกุลเสร็จใส่ UID ตัวเองเสร็จก็ใส่ลิงก์โปรไฟล์เสร็จกดถัดไปครับผมปั๊บ โอเคจากนั้นก็รอสักครู่ทีนี้มาหน้านี้แหละคือคำถามแล้วทีเนี้ย นี่แหละตอบตามพี่ได้เลยนะครับผมข้อ1พี่ชายแคลรี่คือใครตอบไปเลยฮายาโตะพี่จะไปแบบเร็วๆเลยนะครับเพราะว่าใน TikTok พี่ก็เฉลยไปละ นะครับแผนที่ล่าสุดของ Free Fire คือแผนที่อะไรนะครับอันนี้เนี่ย ตอนแรกพี่ว่าจะตอบเนเธอร่านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มาไงนะครับแผนที่ใหม่ก็จริงแต่ว่ามันยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับน่าจะมาวันที่10นะครับตามที่อัปเดตในแฟนเพจ ทีนี้ อันที่ถูกคืออะไรอันที่ถูกก็คือนิคมรกร้างนั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับทีนี้ข้อที่3คืออะไรข้อที่3อาวุธชนิดใดสามารถยิงทะลุ ice wall ได้ ตอบไปอย่างมั่นใจเลยนะครับนี่ M182B ก็คือบาเรตนั่นเองนะครับผมข้อที่4ทักษะฟักไข่ของ ทักษะฟักไข่เป็นของคู่หูตัวไหน ฟักไข่น่าจะเป็น ice wall ป่ะถ้าเป็น ice wall ก็คือตอบข้อนี้ไปเลยนะครับนกแพนกวินนั่นเองนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ ข้อที่5นะครับในปี 2565 เป็นการครบรอบกี่ปีของ Free Fire คือ 5 ปีง่ายๆเลยข้อนี้นะครับผม6นะครับข้อใดไม่ใช่ชื่อโหมดนะครับในเกม Free Fire อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะครับโหมดตาโตนั่นเองนะครับนี่ไม่มีนะครับผมข้อที่7นะครับผม ข้อที่7ตัวละครไหนใน Free Fire เคยเป็นครูฝึกมวยไทยข้อนี้ง่ายมากก็คือตัวละครก้านั่นเองนะครับผมข้อที่8แชมป์ World Series 2021 และ 2022 รวมคะแนนกันได้ทั้งหมดกี่คะแนนข้อนี้เนี่ยมันเฉียดนะมันจะเฉียดก็คือถ้าใกล้เคียงที่สุดก็คือจะเป็นอันนี้203คะแนนนะครับหรือว่าใครจะตอบ205คะแนนก็ได้นะครับตามใจเลยนะครับข้อที่9คืออะไรข้อที่9 F ย่อมาจากอะไรง่ายมากข้อนี้ก็คือ Free Fire นั่นเองนะครับส่วนข้อที่10นะครับข้อใดไม่ใช่ข้อมูลของตัวละคร Iris ก็คือเป็นตัวละครที่เจาะ ice wall นั่นเองนะครับก็จะมีเป็นนักฆ่าหูหนวกเป็นเจ้าของ ร้านเพลงนะครับเพศหญิงทักษะเผยตำแหน่งผู้เล่นอันนี้ถูกเพศหญิงถูก มี2อันนี่แหละที่ไม่ถูกนะที่ไม่ถูกแต่ว่าพี่มั่นใจข้อ1นะหรือว่าใครจะตอบข้อ2ก็ได้แต่พี่ตอบข้อ1เลยละกันนะครับข้อ1แบบไม่มีโอกาสถูกแต่ข้อ2มีโอกาสถูกนะครับผมข้อ1เนี่ยน่าจะชัวร์กว่านั่นเองนะครับประมาณนั้นข้อ11 Free Fire World Series จัดมาแล้วกี่ครั้งนะสำหรับข้อ11นะครับข้อ11ก็คือตอบไปอย่างมั่นใจเลยคือข้อ2นะครับ2ครั้งนั่นเองนะครับข้อที่12คืออะไร DJ คนไหน ที่ Free Fire ไม่เคยเข้าร่วมงานก็คือ DJ Soda นะครับผมนะข้อที่13อันดับแรงสูงสุดของ Free Fire คืออะไรก็คือ Grandmaster นั่นเองนะครับผมข้อที่14ตัวละครใน Free Fire แบ่งออกเป็นชายกี่ตัวหญิงกี่ตัวก็คือตอบข้อ1ครับผมชาย29ผู้หญิง17เองนะครับผม15 skin ปืน EVO สามารถอัพเลเวลนะครับผมได้สูงสุด เลเวลเท่าไหร่ก็คือเลเวล7ปืนอัพเลเวล7นั่นเองนะครับผมข้อที่16เมื่อได้รับชัยชนะจะพูดว่านี่เลย Booyah ไม่มีดีนะ Booyah เฉยๆนะ Booyah เฉยๆนะครับผมจงเติมคำในช่องว่างนะครับมันชอบงับคุณแต่ผมชอบคุณงับก็คือเป็นฉลามมันเองนะครับฉลามมันชอบงับคุณแต่ผมชอบคุณงับเย้ โอเค ส่วนข้อที่18นะครับเรียงลำดับนะครับแชมป์รายการ Free Fire Pro League นะครับตั้งแต่ซีซั่นที่1ถึง6ให้ถูกต้องนั่นเองนะครับตอบไปอย่างมั่นใจเลยนะครับนี่เลยข้อ2นะครับผมนะข้อ2เลยนะครับตามนี้นะครับอันนี้ถูกต้องแน่นอน 100% เลยนะครับสำหรับข้อที่18นั่นเองตอบตามพี่ได้เลยนะครับผม ส่วนข้อที่ 19 นะครับข้อที่ 19 เกมใหม่ของ Free Fire มีชื่อว่าอะไรนะครับก็จะเป็น Free Fire Max ที่เปิดตัวช่วงไหนช่วงเดือนไหนนานแล้วแหละนะครับ Free Fire Max นั่นเองส่วนอื่นไม่ใช่นะ Free Fire Yuta อะไรเนี่ย Free Fire Plus Free Fire 2.0 ไม่ใช่นะครับก็คือเป็น Free Fire Max นั่นเองนะครับข้อสุดท้ายนะครับข้อ 20 BIS ย่อมาจากอะไรนะครับ Booyah in Style นะครับก็คืออันที่ 3 นั่นแหละนะครับนี่ Battle in Style เป็นกิจกรรมที่ผ่านมาเองเป็นกิจกรรม Battle in Style จากนั้นกดส่งไปได้เลยนะครับเพียงเท่านี้เราก็รอลุ้นรับของฟรีได้เลยนะครับโคตรจะง่ายนะครับโคตรจะง่ายนะครับใครที่ตามมาจาก TikTok คอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ที่พลาดไปได้พี่บอกเลยใครพลาดไปเนี่ยบอกเลยว่าอย่าพลาดเลยสำหรับกิจกรรมนะครับกิจกรรมอะไรเอ่ยมีกิจกรรมนี้นะครับจ่ายก่อนค่อยรับคืนพี่ก็รีวิวไปแล้วนะครับสำหรับแพ็คตัวนี้นะเป็นชุดตัวนี้มีโทเค็นให้แลกรับชุดแลกรับเพชรคืนด้วยนะครับในส่วนกิจกรรมตรงนี้รับเพชรคืนอยู่ในส่วนปฏิทินกิจกรรมแล้วก็ข้างล่าง นะครับข้างล่างเลยนะครับจะอยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับนี่นะครับผมรับได้3ช่วงวันเวลานะวันที่18สิงหาคือรับไปละวันนี้ครับแล้วก็วันที่25สิงหาอีกรอบนึง250เพชรแล้วก็วันที่1กันยาอีกรอบนึง99เพชรรวมกันก็จะเป็น499เพชรได้คืนทั้งหมดเลยเหมือนได้ชุดฟรีเนี่ยแต่ว่าเราต้องซื้อแพ็คตัวนี้ก่อนนั่นเองโอเคสำหรับคลิปนี้มาเฉลยสั้นๆง่ายๆถูกต้อง 100% ใครที่ตอบถูกแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยและการบอกพี่ด้วยและกันแล้วก็อย่าลืมแชร์บอกเพื่อนๆต่อด้วยและกันเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกับคำว่าสวัสดีครับ